ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วหลังการเลือกตั้งปรากฏข่าวว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบินไปพบกับทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอ้นายต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเวลานั้นออกมายืนยันไม่มีใครเดินทางไปพบทักษิณเพื่อเจรจาปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลตามข่าวลือการเดินทางกลับไทยของทักษิณคงไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลและไม่เกี่ยวกับกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเพราะทักษิณบอกมาตลอดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวขณะที่ช่อพรรณิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าเธอก็โกหกอย่างหน้าด้านๆเลยเธอบอกกระแสข่าวที่นายธนาธรเดินทางไปหาทักษิณเป็นแค่การปั่นข่าวไม่มีความเป็นไปได้อ้างว่าตอนนั้นนายธนาธรอยู่เมืองไทยอยู่ในกรุงเทพไม่ได้บินไปฮ่องกงแต่แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมเวลาผ่านไปที่ต๋อมชัยธวัฒน์กับช่อพรรณิกาปฏิเสธเรื่องธนาธรบินไปพบทักษิณที่ฮ่องกงไม่จริงนั้นกลายเป็นหมาไปเลยผ่านไปแค่ สามสี่ เดือนธนาธรออกรายการสรยุทธสุทัศนจินดาในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีกรถามว่าเคยไปพบทักษิณฮ่องกงช่วงจัดตั้งรัฐบาลจริงหรือเปล่านายธนาธรพูดอย่างนี้ครับยอมรับว่าไปพบนายกทักษิณที่ฮ่องกงจริงส่วนเรื่องคุยกันนั้นเป็นปกติที่เราพบปะคุยกับนักการเมืองทั่วไปคุยเรื่องชีวิตเช่นชีวิตมีหลานแล้วเป็นอย่างไรบ้างแต่ไม่ได้ไปต่อรองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเพราะตนเองไม่มีตำแหน่งทางการเมืองและอาจจะโดนยุบพรรคถ้าไปต่อรองไม่รู้คนอื่นคิดอย่างไรแต่พรรคเพื่อไทยคือมิตรสำหรับผมชัดเจนไหมท่านผู้ชมชัดเจนไหมก็เจ้าของพรรคมันพูดเองอะโกหกตอแหลอีกต่างหากบอกว่าไปฮ่องกงเพื่อไปพูดถึงเรื่องว่ามีหลานแล้วเป็นยังไงบ้างถ้าพวกมึงจะพูดกันเรื่องนี้มึงไม่ต้องบินไปฮ่องกงหรอกมึงก็รอให้กลับมาแล้วก็มาพูดกันในเมืองไทยก็ได้ฮะบ้าหรือเปล่าคิดว่าคนไทยไม่โง่หรือไง